เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ ถ้ามาเจอแม่เนี่ย
อืม
ต่อให้เราเจอกันบ่อยแค่ไหนแต่ก็เป็นเรื่องที่ช็อกวงการที่เป็น
เออ อ่าฮะ
Talk of the Town
ท้อง ออฟเดอะทาวน์
ท้อง of the Town แพททำ
อย่ามาถามชาวบ้านเลยเธอต้องเป็นคนบอกว่าเธอเจอฉันบ่อย
เจอบ่อยแต่ไม่รู้
ไม่เห็นไหม
ไม่รู้ไม่รู้คือด้วยความที่นั่งทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็คุยกันปกติแล้วก็
อืม ปกต
ไม่ได้ไม่รู้
ิ คือถ้าคิดจะหนีหรือว่าปกปิดหรือว่าหลบนะฉันก็ไปเมืองนอกไปคลอดลูกชิวๆแล้วอุ้มลูกกลับมาก็ง่ายฉันทำได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าก็ทำงานยันวันสุดท้ายยันวันคลอดแต่ก็ไม่มีใครทัก
เอาอย่างนี้เลย ใช่ เอาอย่างนี้หลายๆคนถามว่าแล้วทำไมแม่แบบไม่พูดเลยไม่ประกาศเลยว่าฉันท้อง
ไม่ประกาศ <laughs>
เอาจริงๆเรามารู้กันจน
หนึ่งก็คือ
วันเกือบวันก่อนคลอดหนึ่งสองวันหนึ่งถึงสองวัน
วันเดียว
เออวันเดียว
ประกาศว่าท้องวันจันทร์คลอดวันอังคาร
นี่ไง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสามเดือนแรกไม่รู้
อืม
ก็คือไม่รู้จะประกาศยังไงมารู้อีกทีเฮ้ยเมนหมดว่ะเมนไม่มาโทรหาหมอหมอเมนไม่มาไว้ท้องเปล่าวะ
อืม
<laughs> เออคิดว่าไว้ท้องแล้วหมอก็บอกว่าคุณบุ๋มท้องหรือเปล่า <laughs> หมอจะไปท้องยังไงอายุขนาดนี้แล้วหมอบอกตรวจก่อนดีกว่า
อืม
คุณบุ๋มยังแข็งแรงอยู่ซึ่งก็วันนั้นอยู่ที่ห้างเออก็ได้หมอไปตรวจก็ได้แล้วไปตรวจในห้องน้ำห้างอะแหละกรีดอยู่ในนั้นน่ะเชี่ยอย่างเงี้ยเลย
อ่ะ
<laughs> สองขีด
ซึ่งที่แม่ ซึ่งที่แม่ไม่คาดคิดคืออายุ
อายุเขาคิด
ปีนี้แม่เท่าไหร่
วัยทองวันที่ท้องอะสี่สิบหกลูกจะสมบูรณ์แข็งแรงไหมเพราะเราอะทำรายการที่ได้สัมภาษณ์หมอค่อนข้างจะเยอะผู้หญิงที่มีไข่สี่สิบกว่าเนี่ยตอนนี้อายุสี่สิบกว่าเนี่ยลูกมีสิทธิ์ที่จะเป็นพวกออทิสติกดาวน์ซินโดรมหรืออะไรเยอะมากพี่กงพิการเยอะมากแล้วไข่ก็จะหลุดเยอะมากเราก็เลยแบบเครียดตรงนั้นมากกว่า
อืม อื
ทีนี้ก็เลยกว่าที่จะปรึกษาแฟนปรึกษาคนที่บ้านบอกลูกๆหรืออะไรยังไงมันมีคำถามเกิดขึ้นในหัวเยอะมากแล้วก็ไหนต้องปรึกษาคุณหมอไหนต้องมีการตรวจร่างกายคือมันผ่านกระบวนการขั้นตอนหลังจากวันที่ชี้เนี่ยเยอะมาก
ม เยอะมาก
แล้วหลังจากนั้นก็ดันน้ำท่วมอีกน้ำท่วมประเทศไทยปนัดดาก็ต้องแบบยืนหยัดเพื่อประชาชน
อืม ภาพที่ทุกคนเห็นแบกถุงข้าวสารอะ
อ่าสิบห้าโล
ในนั้นในท้องเรานั้นมีเด็ก
แปดเดือน
สิบห้ากับแปดเดือนอยู่ตรงนี้
ใช่
สถานการณ์หลายอย่างทำให้ไม่ยังยังไม่ได้มีโอกาสพูด
มันก็ไม่ได้คิดจะพูดแล้วก็มันก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะผู้หญิงที่มีลูกกับผัวตัวเองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่มันคือเรื่องที่เราอยากรู้อ้าวไม่ใช่แม่มันแต่เป็นเรื่องที่พวกเราอยากรู
มัน มันไม่ใช่ท้องแรกด้วยไงแพทก็คือก็กูก็แค่มีลูกอีกคนนึงอ่ะ
้ กับผัวตัวเอง
เออกับผัวตัวเองอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
เป็นคนผู้หญิงที่สตรองมากๆ แล้วก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะมาก
อืม
แล้วก็หลายๆคนจะชอบแบบว่าเมาส์อะเนอะ
กัดประกาศว่าท้องอ่ะโดยที่ชาวบ้านบางคนยังไม่รู้เลยว่าผัวคือใครอ่ะ
อ่ะ
เออแล้วก็ด่าเราสำส่อน
อ่ะ
กูสำส่อนตรงไหนสำส่อนกับใครเออมีลูกกับผัวตัวเองแล้วบางคนก็ด่าเรา
อ่ะ
เออไม่ได้ตังค์ฟรีด้วย
อ่ะ
เออ